สวัสดีค่ะ ก่อนกลับบ้านนะคะ แอมจะมารีวิวรถอีกคันหนึ่งให้ดูนะคะ เป็น Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบ เดี๋ยวไปดูรอบๆรถกันนะคะ นี่ค่ะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสีดำภายในเป็นเบาะหนังสีครีมสวยมากๆเลยนะคะ ปรับไฟฟ้าอีกต่างหากนะคะ รถเพิ่งเข้ามาเก็บรายละเอียดงานอีกทีหนึ่งนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ airbag abs กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอย แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้มากๆเลยค่ะ เป็นรถ suv ที่น่าใช้สุดๆเลยนะคะ เบาะหลังพับได้ด้วยนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้รถสีดำไปด้วยนะ รถสีดำหายากด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งเป็น สองจุดสี่ อี แอล ด้วยนะคะ กว้างเลยค่ะ นั่งสบายนะคะ ด้านหลังขนของได้เยอะเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ คันนี้เป็นตัวขับสองนะคะ สองจุดสี่ อี แอล ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ขับเคลื่อนสี่ล้อ เรามีอีกคันหนึ่งเป็นสีน้ำตาลนะ ไม่ใช่ราคานี้นะคะ ราคาที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ตั้งไว้ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เพราะเป็นตัวขับสองนะ ขับสองก็ดีนะ ประหยัดน้ำมันกว่าขับสี่เยอะเลยนะ เผอิญว่าฝนเพิ่งจะตกนะคะ นี่ค่ะ ฝนเพิ่งหยุดนะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆ แอร์แบ็กคู่ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ Full Option เลยนะคะ จอลูกค้าเขาติดมาใหม่เลยนะคะ ไฮโซน่าใช้มากๆเลย เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะ โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ ทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่อาชีพอะไรนะคะ ถ้าประวัติดีก็จัดได้เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวแอมเปิดหน้าเครื่องให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ วี เทค สองจุดสี่ อี แอล นะคะ ไฟเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราขัดไฟอีกทีนึงนะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ